โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะครับอยู่กับผมแอดเสือคนดีคนเดิมนะกับช่องแอดเสือสายปั่นนะครับผมหรือว่าสายปั่น ชาแนล นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดเสือด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกม Way of the Qilin นะหรือว่าวิถีแห่งกิเลนนะครับผมวันนี้มีทุนอยู่516 บาทนะก็ขอจัดเป็นทุน นั้นหนาขึ้นมานิดนึงนะหลังจากที่เราไปบวกกับช่องแอดเสือสล็อตมาประมาณ 3,000 มั้งนะครับผมก็ถอดออกไปเหลือไว้500 บาทไว้ซื้อกิเลนต่อแล้วกันก่อนจะเริ่มคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกสนานงดเล่นตามกันด้วยนะรับชมความบันเทิงตอนนั้นเด้อทุกคนเด้อไปแล้ว เบ็ดหนึ่งแล้วกัน นกน้อยทำรังแต่พอตัว อ้าวเป็นไรล่ะ โอ้ เลขที่ศูนย์ค้างนะทุกคน <laughs> มันค้างต้องกราบขออภัยด้วย ว่าจะมาแบบไม่หัวเสียแล้วไป อ้าวค้างยังอีก โอ้โหมันค้างว่ะ วันก่อนก็บวกกับเกมนี้แหละทุกคน บวกกับไอ้กิเลนนี่แหละ เนี่ย bet 10ยังค้างอยู่เลยเนี่ย กด bet 10บวกมา 3,000นะทุกคนของช่องแอดเสือ ไป ตัวมาหลอมๆ โอ้โหได้อยู่ตัวคุณก็มาสปินก็ไม่ ไป go สำหรับใครนะครับผมที่ติดตามแอด ผลงานแอดเมื่อคืนนะที่ให้ ที่เด็ดฟุตบอลไปนะครับผมเป็นแอสตันวิลล่านะที่เจอกับลิเวอร์พูลเสมอกัน 3-3 นะครับก็บวกกันไปตามๆกันนะถ้าแบบคนมักน้อยนะครับผมก็จะบวกเยอะส่วนคนมักเยอะก็จะบวกน้อยนะเพราะว่า มันเขาเรียกว่าอะไร มันให้ครึ่งลูกอ่ะถ้าคนมักน้อยอ่ะแต่ว่าถ้าคนมักเยอะก็จะไปต่อปอไงต่อแบบ 0.25 อะไรประมาณนี้ ก็ไม่รอดบอกเลย ได้อยู่ครึ่งหนึ่งนี่แหละ ลิเวอร์มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกแอดเสือบอกเลยนะ ฟอร์มมันก็สูสีกับแมนยูช่วงนี้แหละ <laughs> แมนยูก็แพ้ยับเหมือนกันนะช่วงนี้ แพ้ยับมากโดยช่วงนี้นะ แพ้อาร์เซนอลไป รอบหน้าเจอเรือใบอีก เอาหน้าไปไว้ที่ไหนบอกเลย แต่ตอนนี้เอาหน้าไปไว้ที่ไหนนี่ ซื้อ70 บาทจ่าย9 บาท จ่ายยังไงได้เนี่ยโอ้มา5ตัวเหมือนเดิมเป๊ะ ตัวคุณก็มาตัวจ่ายก็มีหรือเปล่า โอ้โห ไปกัน ซื้อไปซื้อมามันจะหมดเอาง่ายๆนะ สำหรับช่วงนี้นะครับผมอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะรักษาสุขภาพกันด้วยเด้อเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวนะ แล้วเสือก็ปรับตัวแทบไม่ทันอ่ะวันนี้เพิ่งจะดีขึ้นอ่ะทุกคน เพิ่งจะไม่ได้กินยาแล้วนะครับเพราะว่าแบบไม่ได้ปวดหัวไม่ได้ตัวร้อนแล้วนะ ถือว่าโอเคแล้วกลับมาแล้ว <laughs> ก็ฝนก็หายไปแล้วนะช่วงนี้ร้อนแล้วเริ่มกลับมาร้อนแล้ว หรือว่ามันเป็นเพราะฝนนะทุกคน ฝนมันทำให้คนเหงานะ <laughs> มุกอะไรวะเนี่ย มุกอะไรวะ โอ้โหกินเลนมันจะไม่มาจริงๆเหรอฟรีเกมเนี่ย มันจะหมดให้ได้เชียว โอ้โหดูดแอดเสือหมดเลยนะแป๊บเดียวเนี่ย โอ้โห แป๊บเดียวดูดหมดเลยเหลือ14 บาท อ่ะไม่ขอไม่เพิ่มเบ็ดแล้วกัน ได้2 รอบพอดีถ้ามันดูด นี่แหละมันมา4 ตัวนี่แหละมันจะจ่ายเราอะ เอาดิ ไปกันต่อ โอ้โห นั่นแหละที่ต้องการมาไหลต่อไป เดี๋ยวโอ้โห ผักลงมาทำไมแทนที่จะเอา10ลงมานะ มันไม่ไหลไม่คอมโบขับจอยอะไรเลยเหรอวันนี้ โอ้โห ซื้อไปตั้งกี่รอบ10 บาทล้ำๆ <laughs> โอ้ยไหอย่างมากวะ ไม่น่ามาซื้อเลย เอา6 ตัวมาดิ6 ตัวมันจะมาสักครั้งไหม เออ เอาหน่อย สักรอบก็ยังดี ขอให้มีทุนหน่อยเถอะ กำไรสักรอบก็ยังดีโดนดูดไปตั้งกี่รอบแล้วนี่ หัวเสียจนลิ้นพันกันหมดแล้ว เออฮะ อะไรวะเนี่ย เขาทำอะไรของเขาวะเนี่ย ขอดเก็บกิเลนบอวันนี้ มันก็จะตึงเกินไป ตึงเกินไปก็ไม่ดี ไม่น่ามาห้าวซื้อเลยแทนที่จะไปหมุนธรรมดาตั้ง500ต้องการช็อตเบิ่มๆก็ไม่มาหรอกวันนี้คิดว่า โอเคได้อยู่นิดนึงมีลุ้นต่อถุงเงินถุงทอง ตามนั่น โอ้โหมันจะดูดอะไรขนาดเรือลงมาไหม โอเคได้อยู่มีลุ้นเรือต่อ ขอดไม้กับเรือมาไหม โอ้ยเนาะ ลองหมุนสุดท้าย ตัวคุณมาไหม10 เจก็ได้10ก็ดีโอ้โห โอ้ย อ๋อ สื่อสุดใส่สุดอยู่แล้ว เสือสุดใส่สุดอยู่แล้วจังหวะนี้ ตึงกว่านี้มีอีกไหม ไป ไม่ได้แบบสบอารมณ์เลยวันนี้มาอะไรแบบนี้วะเนี่ย โอเคได้อยู่2 บาท ปวดหัวเลย500หายไปในพริบตา พริบตาเดียวจริงๆ สวย เพิ่มสปินมา เพิ่มสปินเข้ามาเหรียญทองเหรียญทอง พวงกุญแจมา6 บาท โอ้ยอะไรวะน่ะ เอา5 หมุน5 หมุนยาวไป ผักมีประโยชน์ไปสิผักมีประโยชน์ไปสิ36 บาท ได้อยู่มา4 บาทไหลต่อไปเอ ขออะไรไม่เคยได้หรอก สวยงาม8 บาท ไหลต่อไปวายมาวายมาเปลี่ยนเป็นวายมา10 10 10 10 10เต็มจะโอ้ยเอาได้อยู่26 บาท โอเคไหลต่อไหลสวยรวยกระเช้า ไหลสวยรวยกระเช้าไปหนึ่งรับ มันต้องอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆบักลาไปเรื่อยๆ นั่นแหละ มาขอทุนคืนหน่อยเว้ย ขอทุนคืนหน่อยขอทุนคืนหน่อย ไป อีกสักไม้หนึ่งดีก็ดี ดีก็ดีไปไม่ดีก็หนี พอ เลิกกันนะครับผมกิเลน ดีก็ดีไปแล้วกัน มา นั่นแหละไหลต่อไป ยาวๆยาวๆ วันนี้คอแบบยาวๆ10ลงมาจ้องสองได้ไหม เอก็ดี10ก็มี เอก็ดี10ก็มี โอ้โหแม่งโคตรเหลี่ยม เหลี่ยมอะไรขนาดนั้น เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว นั่นแหละไหลต่อไป11 บาท ขอทุนคืนหน่อยก็ยังดีนะ ขอทุนคืนหน่อยก็ยังดีนะเปลี่ยนเป็นวายมาเบิ่ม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 เจเจ สวยงามไป576กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว เอาเรื่อง เอาหน่อยเอาหน่อย ไปทุนกลับมาแล้วแตกแล้วพอแตกแล้วหนีแตกแล้วถอน ทุนกลับมามันตึงขนาดนี้ซื้อซ้ำดีไหม ซื้อซ้ำไปเลยแล้วกันอีกสักไม้หนึ่งไป <laughs> ที่เผลอที่เผลอ จัดที่เผลอมาหนึ่งรอบ อู้ เอาเรื่องมา ขอแบบเทสที่เผลอหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงวันนี้ เขาเรียกว่าที่เผลอ มันจะไม่มาให้หน่อยเลย นั่นแหละบวกสปินมาถึงไม่จ่ายมีสปินก็ดีไป สวยงามมาเต็มเต็มจอครึ่งจอไป ได้อยู่มาไหลต่อไป มาเคได้อยู่ โอ้โหอย่าว่าไม่ถึง150นะ นั่นแหละกลับมาแล้ว การดูดการอะไรเขาก็กลับมาแล้วนะครับผมก็ไม่ไปต่อแล้วกันกาจะเล่นทีเผลอมันซะหน่อยนะมันรู้ทันว่ะโดนศอกกลับหงายไปที่เรา <laughs> นะครับผมก็ไม่ไปต่อแล้วกันนะสำหรับใครที่ชื่นชอบสไตล์การเล่นของแอดเสือนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมให้กับช่องสายปั่น ชาแนลของแอดเสือมาในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเด้อ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไว้เจอกัน